บทสวดที่14บสี่ปฏิธานาคาถายาเทวตาสันธิวิหาละวาสิณีภูเปคะเตพิกะเลตะหิ่งตะหิ่งตาธรรมะทาเนนะภะวันตุปูชิตโชิตาโสติโสถิงเกะ เลนเตหะวิหาณมัททะเลเถลาจะมัฏะมัณนามัชนาณวกาจะพิกขโวสาลามิกาธานะปทีอุป,ปาสากาคามาจะเทสานิจะนิฆมาอะจะอิสลาสับ ปาณภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาพุทธพุชาเยปิจะอัตถสัมภาวาสังเสทชาตาอัทโวปะปาติกา นิยานิกังธรรมะวังปฏทิทิจะเตสพเพปิทุกขัสะกะโลลนตุสังขยังถาตุทิลังสตังธรรมโมธรรมัส,สนาสลาจะปุคลาสังโคโหตุสะมะโควทัทฐนวัาจะ จะหิตาจะยะอัมเหลักขตุสัมธรัรมโมสัพเพปิธรัรมมะจาริโนอุทิงสัมปาวุเมเนยามะธรรมเมอริยะ,ปะเปวทิเตปะ,ปะสันนานหุนตุสัพเพปินา มาสิโนโพุทธ,ธาสาสเนสาัมมาทาลังประเวนฉันตโตกาเลเทโวปวัตสะตตอุทิภาวายะสัทธาตานาังสมิตตังเมโตเมทะนิงมาตาปิตาจะ อัตตะละชังนินิจจังละขันติปุนตะลังเอวังธรรมเมนะลาชาโนปะยังละขันตุสัพพระธาบทสวดที่15เทวตาอุยโยอุยโยชนะคาถา สุขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหนตุสัเพ,เพเพเปิปานิโนเอตาวะตาจะอัมเหหิสัมพะตังบุญนะสัมปะทงังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพระสัม ปต,ติสิทธิยาทานังทานันตุสัทธทานังสีลังลักขันตตสัพพระทาภาวนาพิละตาโหุนตคัดฉันตุเทวตาขาตาสาเพพุทธาพระระปัตตาปัจเจปัจเจกานันจะยังพระลัง อาหารหันตาน,านาตันจเตเชนรักขังพันธามิสัพโสบทสวดที่16ส,สุมังมุงคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุสัพพระเทวตาสัพพุทธานุภาเวนโสธิโหนตุนิรันตลง โหตุสัพังสุมังคะลังลักขันตุสาพระเทวตาสาพระธรรมานุภาเวนะโสธิโหนตุนิรันตลังโหตุสัพังสุมังขะลังลักขันตุสาพระเทวตาสาพระสังฆานุภาเวนะโสธิโหนตุนิรันตลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัตว์แห่งสัตจ,จะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย